คุณเคยรู้ไหมครับว่า เทพีเสรีภาพสัญลักษณ์แห่งอเมริกานั้น เกือบจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้น ในวันที่ 28 ตุลาคม ปี 1886 เทพีเสรีภาพได้รับการส่งมอบอย่างเป็นทางการที่ท่าเรือนิวยอร์ก อนุสาวรีย์แห่งนี้มีชื่อทางการอันงดงามว่า เสรีภาพส่องสว่างแก่โลก หรือ Liberty Enlightening the World พิธีส่งมอบจัดขึ้นในวันที่ฝนตกหนักและมืดครึ้ม หมอกหนาทึบปกคลุมไปทั่ว จนบดบังทัศนียภาพของผู้คนที่มาร่วมงานวันนั้น ประธานาธิบดีโกรเวอร์คลีฟแลนด์เป็นตัวแทนรับมอบเทพีเสรีภาพ คือของขวัญแห่งมิตรภาพจากชาวฝรั่งเศส แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่นี้ โครงการเกือบจะต้องล้มไปเสียก่อน วิกฤตการณ์ระดมทุนเกือบทำให้ทุกอย่างจบลง ฝรั่งเศสรับผิดชอบค่าสร้างเทพีเสรีภาพ แต่สหรัฐอเมริกาต้องรับผิดชอบค่าฐานตั้ง การระดมทุนหยุดชะงักอย่างสิ้นเชิง ทำให้ชิ้นส่วนเทพีถูกเก็บในลังนานหลายเดือน โจเซฟ พูลิตเซอร์ เจ้าของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กเวิลด์เข้ามาช่วย เขาออกแคมเปญระดมทุนครั้งใหญ่ โดยสัญญาว่าจะตีพิมพ์ชื่อผู้บริจาคทุกคน ไม่ว่าจะบริจาคเพียงเล็กน้อยแค่ไหน แผนการนี้ได้ผลอย่างงดงาม เงินทุนก้อนสุดท้าย ส่วนใหญ่มาจากเงินบริจาคเล็กๆ น้อยๆ จากชาวอเมริกันกว่า 120,000 คน ในวันส่งมอบถูกประกาศให้เป็นวันหยุดราชการ แม้สภาพอากาศจะเลวร้าย ก็ยังมีการเดินขบวนสวนสนามทางเรือครั้งใหญ่ และการเดินขบวนพาเหรด ticker tape ครั้งแรกของเมือง ระหว่างพิธีมีเหตุขลุกขลักเล็กน้อย ธงฝรั่งเศสที่คลุมใบหน้าเทพีเกิดหล่นลงมาก่อนกำหนด ทำให้ฝูงชนส่งเสียงฮือฮา ก่อนที่การปราศรัยจะสิ้นสุด ขณะที่ผู้ชายกำลังเฉลิมฉลองบนเกาะ กลุ่มเรียกร้องสิทธิสตรีซัฟฟราจิสต์ได้เช่าเรือมาประท้วง พวกเธอชี้ให้เห็นความย้อนแย้งของการใช้รูปปั้นผู้หญิงขนาดใหญ่เป็นตัวแทนเสรีภาพ ในประเทศที่ผู้หญิงยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ปัจจุบันเทพีเสรีภาพได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพ และความหวังที่ทรงพลังและยั่งยืนสำหรับผู้คนทั่วโลก